จากยุคปืนคุมเมือง สู่ยุคเงินสีเทาคุมรัฐ ชัยวุฒนาคมานุสรณ์อดีตรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พูดราวกับว่า เก้า ปีของประยุทธ์เป็นยุคไทยยืนหนึ่งในอาเซียน แต่ความจริงทางนิเวศโครงสร้างอำนาจคือ ไทยยุคนั้นเข้มแข็งแบบปิดล้อมตัวเอง แข็งกร้าวต่อประชาชน แต่เปราะบางต่อโลก พี่เบิ้มอาเซียนจริงไหม จี ดี พี ไทยร่วงจากอันดับสองของอาเซียนลงไป เวียดนามกับอินโดนีเซียวิ่งแซงไปข้างหน้า นักลงทุนหนีเพราะความเสี่ยงทางการเมืองสูง รัฐไทยติดภาพ รัฐทหาร ไร้ประชาธิปไตย พี่ใหญ่ในอาเซียนจริงไหม จริงหากพี่ใหญ่หมายถึง คนเดียวในห้องที่ยังใส่เครื่องแบบเต็มยศในงานแต่ง ความมั่นคงแบบเอาปืนค้ำประเทศ สมัยประยุทธ์ ขีดเส้นความมั่นคงว่าทหารต้องนำ นโยบายทหารมาก่อนเศรษฐกิจ รัฐปราบเสียงประชาชนก่อนปราบภัยคุกคามแท้จริง ผลลัพธ์คือไทยดูแข็ง เพราะคนไทยถูกบังคับให้เงียบ ความสงบแบบที่เสียงปืนดังได้ แต่เสียงประชาชนห้ามดัง